สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปพูดคุยนะครับ ถึงประเด็นก็คือ deck แปลไทยที่กำลังจะออกใหม่นะครับ ซึ่ง อ่า ข้อมูลนี้นะครับผมก็ไปได้มาจากเพจ Facebook ของ ยู พี ไทย ซี ดี นะครับ ก็ให้เครดิตไว้ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรหรือ เอ่อ หรือ หรืออยากถามอะไรก็ไปเม้นถามที่เพจนี้ของเขาได้นะครับ ก็เป็นเพจที่เขาทำ deck เนาะ ผมก็เข้าไปเพจนี้แหละ ก็ไปตามข่าวข้อมูลว่ามันจะมี deck อะไร deck ใหม่อะไรออกมานะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นการพูดคุยครั้งนี้ขึ้นมาเนาะ โดยที่การพูดคุยครั้งนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูล อ่า เป็นการคาดเดานะครับ จากข้อมูลที่แอดมินเนี่ยไปตอบในเพจนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแอดมินก็ไม่ได้ฟันธงมานะครับ แต่ก็มีบางข้อมูลที่แอดมินตอบแบบฟันธงมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับ เพราะงั้นแล้วก็อาจจะขอบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตามที่พูดไปเนาะ ก็อาจจะมีแบบใกล้เคียงบ้าง หรืออาจจะไม่ถูกไปเลยก็มีนะครับ ก็เลยบอกไว้ก่อน ก็ผมก็ไปเอามาจาก อ่า เม้นต์ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันเป็นโพสต์หนึ่งของ อ่า เพจนี้นะครับ ก็มีคนเข้าไปสอบถามข้อมูลเยอะ ผมก็เข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็เอามาเรียบเรียง เป็นคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีบางข้อมูลที่คนอาจจะเข้าไปอ่านแล้ว หรือว่าบางข้อมูลที่บางคนอาจจะเข้าไปเม้นถาม แล้วก็อาจจะไม่ได้อ่านอื่นก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะรีบพูดแล้วก็รีบสรุปให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมทำมาเลยละหลาย topic มากเลยนะครับ โอเค เริ่มกันที่อันแรกนะครับ เป็นข้อมูลของ deck กลุ่มฮีโร่นะครับ พวกกลุ่มฮีโร่เนี่ย ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือการกลับมาใหม่ของ deck หนึ่งสองเก้าศูนย์ ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าฟันธงพอสมควรแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนไปถามนะครับว่าเหมือนประมาณว่า deck หนึ่งสองเก้าศูนย์ อ่ะ น่าจะเอากลับมาทำใหม่ ซึ่งแอดมินของเพจ เพจ Facebook นะครับ ก็ได้เข้าไปตอบว่า deck หนึ่งสองเก้าศูนย์ เนี่ย แก้ไขปรับปรุงรูป อ่า พวกเนี้ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือแค่รอคิวจัดจำหน่ายอย่างเดียว ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอามาขายตอนไหน แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ถ้าเกิดใครเล่นฮีโร่อยู่เนี่ย ผมขอแสดงความยินดีด้วยเลย เพราะว่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ ปรับใหม่มันจะต้องมีการเสริมมอนลิงก์ของฮีโร่เข้าไปแน่นอน ซึ่งฮีโร่ตอนเนี้ยบอกตรงว่าถ้าเกิดการ์ดครบเป็น deck ที่โหดมาก โหดมากจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความที่มันยังไม่ครบ เพราะงั้นแล้วก็เลยยังไม่โหด <laughs> แต่ถ้ามันครบแล้วนั่นแหละ มันจะโหดมากนะครับ งั้นแล้วก็เป็นประเด็นแรกก็คือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เตรียมเอากลับมาทำใหม่แน่นอนนะครับ confirm แล้ว ซึ่ง เขาก็ ก็มี เขาก็ได้ถามต่อนะครับว่า อ่า มันจะมีการ์ดพวกนี้มาหรือเปล่านะครับ แบบมี มา มีมาครบไหม แอดมินของเพจก็ได้ไปตอบนะครับว่าอนาคตน่าจะมีครบทุกใบ ซึ่งผมคิดว่าคำว่าอนาคตน่าจะมีครบทุกใบเนี่ย อาจจะยังไม่มาในคราวเดียวสำหรับทุกใบที่เขาถามเนาะ สำหรับตัว หนึ่งสองเก้าศูนย์ ถ้าเกิดทำเอากลับมาทำใหม่นะครับ ก็อาจจะมีบางใบที่อาจจะมานะครับ แต่เขาบอกว่าอนาคตอาจจะมาครบทุกใบ ก็แปลว่าอาจจะมีการเอากลับมารีทำใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นข้อมูลที่อาจจะสร้างความหวังให้กับใครที่เป็นสายฮีโร่ได้นะครับ เพราะว่าฮีโร่เนี่ยอย่างจากที่ผมเอารูปมาแปะนะ พวกนี้คือลิงก์ของฮีโร่หมดเลยนะครับ ก็จะมี X Hero อันนี้อะไรเนี่ย Extra Hero X Hero ก็ย่อมาจาก Extra Hero แหละ <laughs> Extra Hero อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่ช่วย support ของธีมฮีโร่ได้ดีนะครับ เพราะว่าธีมฮีโร่มันจะมีหลายหลายธีมเนาะ คือโดยรวมแล้วถ้าเกิดมีคำว่าฮีโร่เขาก็ถือเป็น เพราะว่าพวกเนี้ยไอ้พวก deck X Hero เนี่ย มันจะใช้เอฟเฟกต์ขึ้นกับ monster ที่มีคำว่าฮีโร่ก็พอนะครับเนี่ย อย่างพวกนี้อันนี้ก็จะเป็น Evil Hero Destiny Hero อันนี้ อ่า Elemental Hero อะไรพวกนี้นะครับ ใช่หรือเปล่านะ อันนี้เห็นรูปไม่ชัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Dark Fusion หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นธีมฮีโร่ด้วย พวกนี้นะครับก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ พวกฟิวชั่นอะไรนี้ก็เยอะมากเลยนะครับที่ยังไม่มีแบบแปลไทยเนาะเพราะงั้นแล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่าอนาคตจะมีครบทุกใบก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่จะทำให้คนเล่นฮีโร่มีความหวังนะครับโอเคต่อมานะครับทีนี้หลังจากที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ มันเป็นธีมฮีโร่ใช่ไหมก็แปลว่ามีโอกาสที่ deck ฮีโร่อื่นก็จะมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า deck ที่เอากลับมาทำใหม่หลายๆ deck นะครับเวลาออกเนี่ยมันออกมาทีเดียวหลาย deck เนาะอย่างเช่นครั้งก่อนเนี่ยเขาทำมาใหม่ทีเดียวประมาณสี่ deck เลยนะครับ สามสี่ deck เลยเพราะงั้นแล้วครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะออกมาหลาย deck เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ได้ไปรวบรวมมานะครับสำหรับธีมฮีโร่เนาะก็จะมีเนี่ยของจูไดนะครับก็โอ้โหหลายวงมากเลยนะครับของอย่าง เอส Phoenix นะครับก็มีหลายวงเหมือนกันนะรู้สึกจะมีสี่นะแต่ว่าในรูปนี้จะมีแค่สามนะครับแล้วก็มีแบบของ S Phoenix อันหนึ่งครับที่เป็น Vision Hero อันนี้จะเป็น Destiny อันนี้จะเป็นของพวกอ่า E Hero กับ M Hero อะไรพวกนี้นะครับเพราะงั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเขาหนึ่งสองเก้าศูนย์มาเนี่ยผมคิดว่า deck ที่น่าจะมาด้วยอาจจะเป็น deck อันอื่นของจูไดนะครับเพราะว่าของหนึ่งสองเก้าศูนย์มันเป็นของ S Phoenix เนาะเพราะงั้นแล้วเนี่ยธีมฮีโร่ที่เป็นของจูไดก็อาจจะมาด้วยนะแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าคืออาจจะรีธีมฮีโร่มาของรวมไปอยู่ในหนึ่งสองเก้าศูนย์แล้วอาจจะ deck ที่มาด้วยอาจจะเป็นรีธีมอื่นมาก็ได้นะครับเพราะงั้นแล้วผมก็เลยอาจจะไม่ฟันธงนะว่า deck ที่มาด้วยอาจจะเป็นจูไดหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าถ้า S Phoenix มาจูไดก็น่าจะมาด้วยกันนะครับเพื่อคือแบบมันเป็นธีมฮีโร่ที่แบบ deck เดียวมันอาจจะไม่ไม่สามารถอัดการ์ดใหม่เข้าไปได้หมดอ่ะมันก็เลยคิดว่าอาจจะมีของจูไดมาอัดการ์ดใหม่เข้าไปในของจูไดด้วยนะครับต่อมานะครับพูดถึงฮีโร่ธีมอื่นๆบ้างนะครับก็จะมีเม้นต์หนึ่งนะครับไปถามว่าใบนี้มียังนะครับซึ่งแอดมินก็ได้ตอบว่ายังนะครับเพราะงั้นแล้วก็อันนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะครับว่ายังเพราะว่าบางเม้นที่เขาไปบางใบมันจะมีเขาไปถามนะครับอย่างเช่นใบนี้อยู่ใน deck อะไรอยู่ใน deck อะไรอย่างเงี้ยแอดมินบางบางทีก็ไปตอบว่าไม่มีไปเลยนะครับก็แบบเหมือนตัดจบไปเลยถ้าเกิดตอบว่ายังนี่ก็อาจจะให้ความหวังได้บ้างว่าอาจจะมีในอนาคตคือตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าอนาคตอาจจะอาจจะมีนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ์ดของกลุ่มอ่า Evil Hero เนาะก็เป็นฟิวชั่นตัวหนึ่งที่เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะถ้าเกิดมาผมคิดว่าน่าจะยังไม่มาในหนึ่งสองหนึ่งสองเก้าศูนย์แต่อาจจะมาในถัดๆไปอ่ะเพราะว่าอย่างที่ตอบไปว่าอนาคตจะมีครบทุกใบเนาะต่อมานะครับอันนี้ก็ใบนี้ใบนี้ก็ถามเหมือนกันนะว่ามียังนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเขาตอบว่าใบนี้จะอยู่ในชุดจูไดใหม่ที่รอคิวจัดจำหน่ายซึ่งแปลว่าที่ผมเดาไว้ว่าอาจจะมาอ่าจูไดอาจจะรีใหม่มาพร้อมกับ S Phoenix เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่มาพร้อมกันอาจจะมาในอนาคตแต่ว่าเขาได้ทำการรีใหม่แล้วแน่ๆแต่ยังไม่มานะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของอ่า M Hero นะครับเป็น Mask Hero เนาะก็จะเป็นของธีมหนึ่งของจูไดนะ M Hero มันจะอยู่แถวๆไหนวะเนี่ยอย่างเนี้ย M Hero นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอันหนึ่งที่จะมานะครับของจูไดนะน่าจะรีใหม่แต่ไม่รู้ว่า <laughs> รหัสไหนนะเพราะว่าจูไดเนี่ยโอ้โหดูดิหลายรหัสมากเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะรีใหม่นะครับแต่ของ S นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ต่อไปนะครับ deck ธีมฮีโร่นะครับ ก็มีก็มีเมนหนึ่งไปถามอีกเหมือนกันนะครับว่า deck พวกฮีโร่เนี่ยจะมีมาอีกไหม แล้วก็แอดมินก็ได้ไปตอบนะครับว่าจะมีนะครับ แต่ว่าก็จะทยอยมาตามลำดับ นั่นก็แปลว่าเขาก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อคืออาจจะอย่างที่บอกไปว่า คือเขาเอามารีใหม่ก็ไม่สามารถรีให้ deck เดิมแบบเป็นการ์ดใหม่ทั้ง deck ได้ เขาอาจจะแทรกเข้าไปบางใบ ซึ่งมันก็น่าจะค่อยๆทยอยมานะครับสำหรับพวกนี้นะ ซึ่งไอ้พวกคำว่ากลุ่ม deck ฮีโร่พวกเนี้ยมันจะรวมไปถึงพวก Elemental Hero นะครับ ก็คือ E Hero แล้วก็มี Evil Hero Evil Hero ก็ย่อว่า E เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย คือมันต้องดูอีกทีอะว่าเอฟเฟกต์แยกย่อยเข้าไปอะตรงเอฟเฟกต์มันมาเขียนว่าเป็น E E ในที่นี้เป็นของ Evil หรือ Elemental นะครับ แล้วก็มี D Hero ก็คือ Destiny เนาะ แล้วก็มี V Hero ก็เป็น Vision Hero แล้วก็มีอ่า Mask ก็คือ M Hero นะครับ พวกนี้ก็เป็นกลุ่มฮีโร่เหมือนกันหมดเลยนะ คือหลังๆเนี่ยไอ้พวกตัวเนี่ย พวกลิงก์พวกเนี้ยมันจะระบุเอฟเฟกต์ก็คือถ้าเกิดมี Monster Hero มา เพราะงั้นเราก็เลยพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างรวบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งฮีโร่ไปเลยนะครับ เพราะงั้นเราก็คิดว่า ในอนาคตผมว่าน่าจะมี deck แบบอาจจะเป็น ฮีโร่ออกมาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเขาออกเขาบอกว่าจะทยอยมาแล้วก็จะมาเดี๋ยวอนาคตจะมีครบนะครับ โอเค และทีนี้นะครับ ก็มีอีกอันหนึ่งเม้นหนึ่งไปถามนะครับว่า อ่า deck จูไดหนึ่งสองสามศูนย์จะมาอีกไหมคำตอบก็คือมานะครับ เพราะงั้นแล้วก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ กับ หนึ่งสองสามศูนย์ ของจูไดหนึ่งสองเก้าศูนย์ ก็คือของ เอส Phoenix เนาะแล้วก็ หนึ่งสองสามศูนย์ เนี่ยน่าจะมาแน่ๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมาตอนไหนนะคือ <laughs> รู้รู้ว่ามาแต่ว่าคือกำหนดมันยังไม่แน่นอน เพราะว่าคือเพจเขาก็หายไปนานมากหายไปพอๆกับผมก่อนที่จะมาคลิปช่วงนี้เนาะ <laughs> นั่นแหละนะครับเพราะงั้นแล้วก็ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ก็จะรีมาใหม่แน่นอนครับเพราะงั้นแล้วผมเลยคิดว่า จูไดกับ เอส Phoenix น่าจะมาด้วยกันนะคือเพราะว่ารหัสมันก็ใกล้ๆกันด้วยเนาะคิดว่าน่าจะมาในล็อตเดียวกันนะครับสำหรับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ก็อยู่ตรงนี้เนาะก็เป็นจูไดโอ้โหโวสิบสองอ่ะแต่ตอนนี้น่าจะปาไปโวสิบหกแล้วมั้งนะไม่แน่ใจ ไม่ได้นับด้วยสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกคือระหว่างนี้มันมีอ่า E อ่า Evil Hero M Hero อะไรแทรกมาด้วยอ่ะ เพราะงั้นแล้วก็มีหลายโวมากเลยนะครับสำหรับจูไดก็รอติดตามกันนะครับว่าเขาจะรีอะไรมาเพิ่มเติมนะแต่ว่าก็ได้ลุ้นอะว่า หนึ่งสองสามศูนย์ กับ หนึ่งสองเก้าศูนย์ มันจะทำให้ deck ฮีโร่เล่นง่ายขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับการ์ดใหม่ที่มานะแค่มีลิงก์มาใบสองใบผมว่าฮีโร่ก็เล่นขึ้นง่ายพอสมควรนะครับในกฎปัจจุบันที่มีลิงก์มาช่วยเนาะ ต่อมานะครับก็ไปกันที่ deck ธีมอื่นกันบ้างนะครับมาที่สาวกกาดิอัสนะครับก็คือมีเม้นต์หนึ่งนะครับเหมือนจะไปถามประมาณว่า เหมือนเคยเห็นปกโวสองของ deck กาดิอัสบีดนะครับแอดมินก็เลยไปตอบว่าเขาเคยมีโครงการที่จะทำโวสองนะครับแต่ว่าก็เลยทำปกเผื่อไว้ก่อนแต่ว่าก็ยังไม่มีกำหนดที่จะทำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะทำเนี่ยก็รอติดตามที่หน้าเพจนะครับเพราะแล้วก็กาดิอัสบีดก็อาจจะได้ลุ้นบ้างนะแต่ว่าคือถ้ามีปกแล้วยังไม่ได้ทำผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณ เป็นโครงการที่วางแผนไว้แล้ว แล้วก็ไม่ทำแล้วก็พับเก็บไว้ ซึ่งมันอาจจะลุ้นยากนิดนึง แต่ก็มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำปกไปแล้วก็ คือมันก็มีโอกาสเลยแหละ เพราะว่าดีกว่าบาง deck ที่เรายังไม่ยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไปแล้วยัง แต่ deck เนี้ยทำปกโวสองไปแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไปเห็นมาจากไหน <laughs> เพราะว่าผมผมก็หาอยู่แต่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับ ผมก็เข้าไปอ่านจากเพจนี้เนาะ เพราะงั้นแล้วก็ Gradius Beast ก็มีโอกาสโวสองนะครับสำหรับใครที่เล่น deck Gradius Beast นี่บอกได้เลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับโวสอง ถ้าถามว่าถ้าโวสองมาจะโหดขึ้นไหมนะครับ บอกเลยว่าโหดขึ้นมากครับสำหรับ deck Gradius Beast ผมเล่นในตัวเกม อี ดี โอ Pro อยู่นะ คือมันจะมีการ์ดที่ยังไม่มีแปลไทยนะ อย่างเช่นพวกนี้มันจะเป็นลิงก์ตัวนี้สามารถ support ดีมาก แล้วก็ฟิวชั่นตัวใหม่ก็สามารถทำให้เอฟเฟกของ Gradius Beast โหดขึ้นไปเยอะมากๆนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดโวสองมาผมบอกเลยว่า Gradius Beast ก็เป็น deck หนึ่งที่น่าเล่นสำหรับใครที่เบื่อเบื่อ deck ธีมฮีโร่เผื่อเบื่อ deck แบบธาตุมืดอะไรพวกนี้มาเล่นแนวสัตว์ป่าก็น่าเล่นนะครับสำหรับ Gradius Beast เนาะต่อมานะครับหนึ่งสองสองศูนย์เขาบอกว่าอันนี้ก็จะมีแผนมาทำใหม่นะครับ คือผมก็ไม่เรียกว่าไม่รู้เลยแล้วกันสำหรับตัว deck เคลียร์ของฟูจิวาระนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น deck อะไรนะ ก็เขาก็ตอบว่าอนาคตนะครับ <laughs> อนาคตมีแผนจะปรับ แต่ก็คำว่าอนาคตมันก็ได้ลุ้นหมดแหละคำว่ายังอนาคตคือมันก็ได้ลุ้นอะเพราะว่าบางทีเขาตอบไม่มี หรือไม่คือไม่รู้เหมือนกันว่าไม่มีก็คือไม่มีตอนนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าของ deck หนึ่งสองสองศูนย์ถ้าเกิดใครเล่นอยู่ก็คำตอบก็คืออนาคตจะมีการเอากลับมาทำใหม่นะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ deck ธีมอะไรนะ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าเขาก็มีเม้นต์คุยกับแอดมินผมก็เลยไปอ่านดูนะครับ ก็จะเป็นการ์ดเกี่ยวกับ Clear Clear White Dragon แล้วก็ Clear World นะครับ ก็จะเป็นการ์ดสองใบนี้เนาะซึ่งเอฟเฟกต์มันก็แนวแนวธาตุมืดธาตุแสงนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แนวรีมูฟอะไรพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นธีมไหน คือ deck ค่อนข้างเก่าด้วยแหละ แล้วก็ไม่มีวงเพิ่มเติมก็เลยไม่ได้ไปตามดูนะครับว่ามันเล่นแนวไหน ก็เอาเป็นว่าถ้าใครเล่น deck นี้อยู่ก็ยินดีด้วยนะครับ deck นี้ก็จะมีการเอากลับมารีใหม่ แล้วก็มีการ์ดใหม่ๆที่ช่วยให้ deck เล่นได้ง่ายขึ้นมานะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะครับด้วยความรวดเร็ว นี่ก็คืออีก topic หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ deck หนึ่งห้าห้าเจ็ดกำลังจะมานะครับคำถามก็คือรู้ได้ไงนะครับ เพราะว่ามีเม้นต์หนึ่งนะครับไปถามว่าการ์ดใบนี้อยู่ใน deck อะไร แอดมินตอบว่าอยู่ใน deck หนึ่งห้าห้าเจ็ดที่ใกล้วางจำหน่ายมีครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับมันเพิ่งอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าสี่ นะครับ เพราะงั้นแล้ว หนึ่งห้าห้าเจ็ด ใกล้วางจำหน่ายแล้ว หนึ่งห้าห้าห้า กับ หนึ่งห้าห้าหก ยังไม่มาเลย แปลว่า หนึ่งห้าห้าห้า กับ หนึ่งห้าหก น่าจะทำแล้วเตรียมจะจำหน่ายแน่นอน แต่ หนึ่งห้าห้าเจ็ด เนี่ยมันมีใบนี้อยู่ ซึ่งเราก็จะคาดเดากันต่อนะครับว่า หนึ่งห้าห้าเจ็ด มันจะเป็น deck อะไร ซึ่งจากที่ผมเดาเลยก็ง่ายๆครับ น่าจะเป็น deck ของยูซาคุเวอร์สี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเผ่าไซเบิร์ดแล้วก็ยูซาคุตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า ถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ อย่าถามว่าอ่าการ์ดใบนี้อยู่ในใน deck ไหนนะครับ ให้ถามว่ายูซาคุตอนนี้มันมีการ์ดอะไรให้ใช้บ้างนะครับ เพราะว่าการ์ดใช้น้อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดยูซาคุโวสี่มาผมบอกเลยว่าก็เป็นอีก deck หนึ่งของพระเอกอของยูกิที่น่าเล่นนะครับ เพราะว่ายูซาคุเป็น deck ที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่า combo การ์ด support มันเยอะมากเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วผมหวังว่ายูซาคุโวสี่ที่จะมีใบนี้นะครับ คิดว่า <laughs> น่าจะไม่เดาผิดนะ เพราะว่ามันเป็นของไออัพไอตัว Update Jammer เนี่ยมันเป็นของ ธีม Cyberse อยู่แล้วอะผมคิดว่าน่าโวน่าจะเป็น หนึ่งห้าห้าเจ็ด น่าจะเป็นยูซาคุโวสี่นะครับ ก็หวังว่ายูซาคุโวสี่จะมีการ์ด support การ์ดใหม่ๆมาพอสมควรนะ แต่ว่าก่อนทางนี้ทางนั้นขอขออุบไว้เอ้ยไม่ใช่ ขอพูดกันไว้ก่อนว่าถ้าผิดพลาดก็ <laughs> ขออภัยไว้ก่อน คือคือคิดแน่ๆว่าจะเป็นยูซาคุแต่ก็ถ้าเกิดพอมาถึงเวลาปุ๊บมันอาจจะเป็น deck อื่นที่มีใบนี้ก็ได้นะครับ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ผมก็หวังว่าจะเป็นยูซาคุแล้วกันประมาณนี้ คือถ้าเกิดจะให้เป็น deck อื่นที่มีใบนี้มัน คือใบนี้มันจะเป็น effect support Cyberse อะผมก็เลยคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเป็น deck อื่นคือ deck อะไรผมแบบแรกที่ผมเห็นมาเลยผมคิดได้อย่างเดียวคือ deck ยูซาคุโวสี่นะครับ และทีนี้ หนึ่งห้าห้า กับ หนึ่งห้าหก ที่เราข้ามที่แอดมินตอบข้ามไปล่ะมันคือ deck อะไร มันก็เป็นได้สองอย่างนะครับ อาจจะเป็น deck ตีใหม่มาเลย หนึ่งห้าห้า กับ หนึ่งห้าหก หรืออาจจะเป็น deck หนึ่งห้าห้า กับ หนึ่งห้าหก ที่เป็น deck เก่าที่เป็นโบสองของ deck เก่าๆมาก็เป็นไปได้นะครับ ก็เราก็มาลองคาดเดากันดูนะครับว่ามันจะเป็น deck อะไร ซึ่งถ้าเกิดมันเป็น deck ตีใหม่มาเลยนะครับ มันจะเป็นอะไรได้บ้าง มันก็มีธีมใหม่ที่ยังไม่มาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายลิงก์นะครับ ก็จะมีอ่า Evil Twin อ่า Unchained Goki ซึ่ง Goki เนี่ยโอ้โห ตั้งแต่สมัย <laughs> นานมากนะครับ ตั้งแต่ปี สอง ปีแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ออกสักทีนะครับ ก็ ก็ผมก็คิดว่ามันเป็นสายลิงก์อะก็คิดว่าน่าจะมาพอมาได้นะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่ามาหรอก มันเก่ามากแล้วนะครับ ไตบิเกตอย่างงี้นะครับ ก็น่ามา Altergeist Altergeist จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันไม่แน่ไม่ไม่ใช่แนวอ่าแนวลิงก์แต่ว่าผมก็มันมี mod หลักที่เป็นตัวลิงก์อยู่ ผมก็เลยจัดเป็นสายลิงก์ก็ก็พอๆกันกับโกคิเลยนะครับ ก็เก่าพอกันเลยก็อาจจะไม่มานะครับ แต่ก็ใส่มาไว้นะครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์สาย Exceed ก็มี Numeron นะครับ เป็น deck ถอดสมองเล่นที่ โอ้โห เกรียนมาก ถ้าเกิดเรามี monster ตัวหนึ่งนี่เราเตรียมแพ้ได้เลยนะครับ แล้วแล้วถ้าเกิดการ์ดเขาขึ้นมือครบเนี่ย อ่า แล้วก็ Exosister นะครับ อันนี้ก็น่าจะยังนะ แต่ว่าผมก็ใส่มาก่อนก็มีสิทธิ์นะครับที่จะทำก็เป็นไปได้ คือทุกๆอย่างมันเป็นไปได้หมด ผมก็เลยใส่มาไว้ก่อนนะครับ อ่า Lyrilusc อันนี้ก็มีสิทธิ์นะครับ แล้วก็ Spright นะครับ อันนี้โอ้โห meta จนแบบเพิ่งเพิ่งออกใหม่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนหรือเปล่า แล้วแบบโอ้โหโหดมากนะครับ แบบทัวร์นาเมนต์นี่แชมป์ตลอดนะครับ ถ้าเกิด deck นี้ลงนะ ส่วนใหญ่คนเล่นแทบครึ่งทัวร์นาเมนต์เล่น deck นี้กันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันรู้สึกตัวกบมันจะโดนแบนไปแล้ว ก็เลยคนเล่น deck นี้น้อยลงไปพอสมควรแล้วนะครับ สาย Synchro ก็มีอ่า Swordsoul Virtual World อ่า Adamant Splitter นะครับ Splitter แล้วก็ Agent อันนี้ก็เป็นพวก deck ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะค่อยไปเจาะทีหลังเนาะ สายฟิวชั่นก็มี Despia Albaz Branded นะครับ พังอันนี้ก็เป็น deck ใหม่เชียเชียร์เชียร์ลาเมนอันนี้ก็เป็น deck หนึ่งที่ meta พอๆกับ Spright นะครับ พอไอตัว Spright คนโดนแบนปุ๊บไอมันมีการ์ดโดนแบนเนาะ คนก็หันมาเล่นเทียร์เทียร์ลาเมนกันนะครับอ่ามิสเตอร์รูนอันนี้ก็เป็นสายฟิวชั่นซึ่งมีทัวร์นาเมนต์หนึ่งคนเล่น deck นี้นะครับ เป็นแนว control นะ ได้แชมป์ด้วยนะ ก็เอามาใส่ไว้ ซึ่งก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่แน่ <laughs> สาย Ritual ก็ไดตอนแน่นอนนะครับ ก็ต้อง คือจริงๆ Ritual อ่าไดตอนมันก็ไม่ใช่ Ritual ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็มี การ์ดหลักเป็น Ritual ผมก็เลยใส่มันเป็นสาย Ritual นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดที่ผมไอ้ไม่ใช่ไอ้ธีมที่ผมหามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแนว meta ที่คนเล่นกันเยอะผมก็เลยคุ้นเคยนะครับ แบบคุ้นนึกชื่อออกง่ายๆว่าเออสาย Synchro จะมีพวกนี้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันอาจจะมีบาง deck ที่ไม่ใช่สายพวกเนี้ยอย่างเช่นไอ้ deck ที่ออกหนึ่งห้าห้าสี่อะผมก็ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่นะไปไหนแล้วตึงตึงเอาเอาไม่ใช่ กดข้ามไปเยอะเนี่ยอย่างโดเรมีคอร์ดอันนี้ผมก็ไม่คุ้นเท่าไหร่นะแต่มันก็มีสิทธิ์ออกมาได้นะครับโอเคแล้วก็มาเจาะลึกกันนะครับสายลิงก์นะครับผมคิดว่า deck เต็งหนึ่งที่มีโอกาสมาเลยนะครับก็คือ deck ไตบิเกตนะครับถามว่าทำไมผมถึงเอาไตบิเกตมาคู่กับตัวลิลิลุสนะครับเพราะว่าสองลิงก์นี้ส่วนใหญ่เขาจะจัดคู่กันนะครับเขาไม่ค่อยคือเรียกว่าไม่ค่อยเห็นลิลิลุส pure นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นไตบิเกต pure ส่วนใหญ่ไตบิเกตจะผสมไม่ไม่ผสมลิลิลุสก็ผสมอ่าอ่าเดี๋ยวนะซูดิแอกนะครับซึ่งซูดิแอกผมคิดว่าก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาเป็นไตบิเกตผสมซูดิแอกหรืออาจจะเป็นไตบิเกตผสมลิลิลุสนะครับซึ่งก็ก็รอติดตามกันไปนะครับว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่คิดก็ได้หรืออาจจะเป็น deck อื่นที่นอกเหนือจากที่เราคิดก็ได้นะครับแล้วถ้าเป็นสาย Exceed ผม Exceed ผมก็คิดว่า Lilius ก็มีโอกาสจะมาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสาย Exceed นะครับซึ่งเคยเห็นคนเล่น Lilius pure อยู่นะคือไม่ไม่ผสมไตบิเกตอะแต่ว่ามันจะไปใช้ตัว Hope Zero หรือ Hope ไม่มีแรงนี่แหละในการช่วยช่วยให้ deck มันโหดขึ้นนะครับก็เป็น deck หนึ่งที่น่าจะมานะครับแล้วก็นิมรอนนะครับก็มีโอกาสมาคือพวกเนี้ยในสี่ deck เนี้ย deck ที่การ์ดออกครบนะครับก็มีนิมรอนกับลิลูสการ์ดเนี่ยน่าจะไม่มีออกมาเพิ่มแล้วแต่ว่า Exorcist เหมือนว่าจะมีการ์ดออกมาน่าจะมีการ์ดออกหลังจากนี้เพิ่มอยู่นะครับเพราะงั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่มีลิลูสทำนะครับส่วนสไปซ์เนี่ยก็ <laughs> ก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์จะออกแต่ผมคิดว่าอย่าออกเลยเพราะว่ากบมันโดนแบนแล้วซึ่ง <laughs> ผมเป็นพวกเล่นตาม banlist ซึ่งถ้าเกิดมันออกมาก็น่าจะเล่นยากนะครับเพราะว่าเขาเอาไปทำ combo กับกบแล้วกบมันโดนแบนอ่ะก็เลยเอออ๋อแล้วก็ส่วนลิงก์นะครับเอ่อนอกจากไตบิเกตแล้วผมก็คิดว่า Evil Twin ก็มีโอกาสนะครับ Unchained ก็มีโอกาสแต่ Gouki กับ Artesis น่าจะไม่มีแล้วเนาะ <laughs> มันค่อนข้างเก่าแล้วอ่ะก็ข้ามๆมันไปนะครับแล้วก็สาย Synchro นะครับผมคิดว่าสามเป็นสามหนุ่ม <laughs> สามหนุ่มที่มีโอกาสมานะครับก็คือ Swordsoul Virtual World แล้วก็ Adamancipator นะครับเพราะส่วน Agent เนี่ยมันเพิ่งออกมาพร้อมๆกับตัวเอ่อเหมือนจะออกมาพร้อมๆกับแถวๆ Exorcist เลยนะเพราะงั้นเราก็ Agent เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลด้วยว่าเล่นแนวไหนเนาะคือเคยเคยเคยเจอครั้งหนึ่งอะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้อ่านเอฟเฟกต์อะ <laughs> รีบเล่นรีบเล่นไปหน่อยครับช่วงนั้นส่วนสาม deck ที่ผมคิดว่าจะมาเนี่ยอย่าง Swordsoul เนี่ยน่าจะของครบแล้วนะก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะครับ Virtual World อันนี้ของครบเรียบร้อยแน่นอนน่าจะมีสิทธิ์นะครับเป็น deck ที่เรียกว่าไม่น่าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมแล้วก็เป็น deck ที่ครบเครื่อง deck หนึ่งนะครับส่วน Adamancipator ผมบอกเลยแล้วว่าสิบแปดผมชอบอ่านชื่อมันไม่ถูกอะ Adamancipator <laughs> เนี่ยก็เป็น deck หนึ่งที่การ์ดออกมาค่อนข้างครบนะครับก็มีสิทธิ์นะสาม deck นี้ถ้าถามว่า deck ไหนโหดโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าโหดทั้งสาม deck นะครับ deck ไหนมาก็น่าเล่นทั้งหมดเลยนะเป็นแบบระดับ meta ระดับแชมป์ทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้โหดมากคือถ้าเกิดผมเจอใน Master Duel คือตึงมือมากอะเจอแต่ละทีคือปวดหัวแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับเป็นการ์ดสามัญที่ <laughs> ที่ต้องมีกับทุก deck เลยนะครับ ก็คือไอตัวบารอนนะครับ มันเป็นตัวเลเวลสิบที่โกงแล้วก็เกรียนมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเป็นตัวที่น่าจะมาใน Synchro สัก deck หนึ่งนะครับ อาจจะมาส่วนตัวผมให้ซอโซมีสิทธิ์มานะ เพราะว่าบารอนมันเข้ากับซอโซดีๆมากนะครับ มีสิทธิ์ที่จะมา แล้วก็เหมือนมีมีคนไปถามเรื่องว่าไอตัวบารอนอยู่ใน deck อะไร แต่ว่าเหมือนแอดมินจะไม่ได้ตอบนะ แต่ผมก็เลยทำให้คิดว่าอาจจะยังไม่มาเนี่ยในเร็วๆนี้ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นสอง deck นี้นะครับที่จะมา แต่ก็รอดูติดตามกันไปนะครับว่าจะเป็นธีมไหนมาเดี๋ยว ถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ส่วนสายฟิวชั่นก็ที่น่าจะมาก็อาจจะเป็นเดส Despia Albaz Branded นะครับ คือ Despia มันก็ไม่รู้ว่าจะมีของมาเพิ่มหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือก่อนที่ก่อนที่ Spright จะมา ก่อนที่ไอ deck Spright จอมเกียนจะมากับ Tearlaments จะมา คนเล่น Despia Albaz เยอะมากนะครับ คือไปผสมกับ deck นู้น deck นี้ได้ได้โหดมากเลย อารมณ์ประมาณ Invoke อะที่ไปผสมกับเพื่อนๆได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็พอ Tearlaments กับ Spright มาคนก็เลยหันไปเล่นตัว Tearlaments กับ Spright นะครับ แล้วก็เอ่อเหมือน Exosister เนี่ยคนก็เริ่มเล่นแล้วนะครับ ก็เป็น deck หนึ่งที่ใช้ได้นะ ส่วนสายฟิวชั่นถ้าเกิดคิดว่าจะมานะครับ ก็อาจจะเป็น Despia กับ Tearlaments เพราะว่าสองอันเนี้ยน่าจะของครบแล้ว ส่วนพังพังก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเหมือนน่าจะมีของออกมาเพิ่มหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่มานะครับสำหรับพัง แต่ก็มีสิทธิ์แล้วกัน ใส่เป็น deck หนึ่งที่มีสิทธิ์มิสรูนก็มีสิทธิ์แต่ว่าที่ผมเลือกสอง deck นี้ที่คิดว่าจะออกเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่า <laughs> มันน่าเล่น ผมก็เลยคิดว่าเอาหวังว่าจะออกสอง deck นี้ก็จะดีนะครับสำหรับ Despia Albaz Branded คือไอ้ deck นี้ที่ใส่สามชื่อนี้เพราะมันผสมไปหมดเลยนะครับ Despia ก็ใช้ Albaz ก็ต้องช่วย แล้วก็ Branded เวทเวทฟิวชั่นของ Branded ก็ต้องเอามาช่วยนะครับ ส่วน Tearlaments นี่ก็เป็น deck meta ที่ปัจจุบันนี้ก็คือ เป็น deck ที่คนเล่นเยอะสุดในแต่ละทัวร์นาเมนต์อยู่เลยนะครับ ก็น่าสนใจนะ แต่ว่า Tearlaments เหมือนอาจจะของอาจจะยังไม่ครบพอๆกับ Exosister นะก็ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนสาย Ritual ก็คือไดตอนแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดผมว่าไดตอนน่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะ ส่วนตัวผมให้ไดตอนอาจจะเป็นไม่หนึ่งหนึ่งห้าไม่หนึ่งห้าห้าห้าก็หนึ่งห้าห้าหกอะต้องมีไดตอนสัก deck นะ เพราะว่าคือมันค่อนข้าง deck ที่ค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วอะไม่น่าจะมีของมาเพิ่มแล้ว แล้วก็โหดระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้ระดับหนึ่งดิโหดมากสิ โหดมากเลย ผมเจอแต่ละทีก็คือแบบถ้ามัน combo ติดก็คือกดยอมแพ้เลยครับ เพราะว่ามันในมัน negate ได้ turn หนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้งเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดก่อนโดนแบนอะมัน negate จนแบบผม <laughs> ไม่ไหวอะเพราะงั้นแล้วผมคิดว่าไดตอนเป็น deck ที่มีสิทธิ์มาอีก deck หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่ deck ธีมใหม่ล่ะ มันอาจจะเป็น deck โวสองโวสามของอันเก่าๆก็ได้นะครับ ก็มีหน้ามาเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซเบิร์ดก็มีสิทธิ์มานะครับ ก็คือยูซาคุเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่า แต่ว่ายูซาคุเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งห้าห้าเจ็ดอะเออ <laughs> ก็แต่ก็เอามาใส่ไว้ก่อน เพราะว่าไอ deck โวสามโวสี่ผมไอโวสองโวสามผมนึกไม่ค่อยออกเลยนะครับว่าสายลิงก็นึกออกแต่ของไซเบิร์ดนะครับ ส่วน Exceed เนี่ยก็นึกไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าก็มี deck deck หนึ่งที่พอจะนึกออกที่มีการ์ดเสริมนะครับ ก็คือ Phantom Knight นะ ก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็ยากอยู่สาย Synchro อาจจะเป็นพวก Junk Synchron นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการ์ดช่วย support ของสาย Synchro มาก็คือ ผมจำชื่อไม่ได้ด้วยสิ ผมไม่ได้เล่น Synchro แต่ก็มีเยอะมากนะครับสำหรับ support ของสาย Synchro ส่วนฟิวชั่นอันนี้หวังว่าจะมีมากเลยนะครับสำหรับ Dragon Maid นะ ถ้าเกิดใครเล่น Dragon Maid อยู่ผม ผมเป็นคนหนึ่งที่หวังว่า Dragon Maid จะมี deck World สอง World สามออกมานะครับ เป็น deck ที่น่าเล่นมากนะครับสำหรับ Dragon Maid ส่วน Ritual นี่น่าจะไม่มีนะ แต่ถ้าจะมีจริงๆอ่ะน่าจะฝืนจริงๆอ่ะก็คงจะเป็น Blue Eye นะครับ แต่ว่า Blue Eye ก็ไม่มีอะไรมากแล้วอ่ะก็เลย แต่ก็คิดไม่ออกอ่ะว่า Ritual จะมีอะไรมาเป็น World สอง World สามนะครับ คือเท่าที่นึกก็จะมี Nekroz ซึ่ง Nekroz มันมีใบใหม่นิดหน่อยเองอ่ะก็เลยไม่ไม่คิดว่าจะมานะครับ ส่วน Ritual อันอื่นก็จะเป็นพวกไดตอนไปแล้วอะก็เลยคิดว่าน่าจะถ้าจะฝืนนะก็คงเป็น Blue Eye แต่คิดว่าไม่น่าไม่น่า Blue Eye นะครับ ถ้า Blue Eye ผมว่ามันจะฝืนมากเลยนะ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นถ้าเป็น World สอง World สามก็ขอเป็น Dragon Maid กับสาย Synchro นะครับ จะเป็นอะไรที่ช่วยมากเลย ทีนี้โอ้โหรีบขนาดรีบอัดนะครับ ต่อมานะครับก็คือประเด็น deck Swordsoul นะครับมีโอกาสมา เพราะว่ามันมีเม้นต์หนึ่งไปถามนะครับว่าใบนี้ออกยัง ซึ่งคำตอบของแอดมินก็คือยังนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมก็คือน่าลุ้นนะครับ เพราะว่าบางทีก็ตอบไม่มีนะครับ ซึ่ง Swordsoul ก็เป็น deck ที่โหดระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็การ์ดน่าจะพอสมควรแล้ว น่าจะครบพอสมควรแล้ว น่าจะพอออกได้นะครับ แล้วก็ต่อมา Despia ก็มีโอกาสมาด้วยกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดใบนี้มันมียังไม่มา แล้วถ้าเกิดมันจะมา มันก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ใน Despia ได้ เพราะว่า deck นี้ไอตัวใบนี้มันมี effect support ทั้ง Swordsoul แล้วก็ Despia นะครับ เพราะงั้นก็แล้วก็มีอีกอันนึงไปถามด้วยนะว่า Despia มียังนะครับ เขาก็บอกว่า Despia ยังไม่ได้จัดทำ เพราะงั้นแล้วก็ Despia ก็มีโอกาสที่จะมาเหมือนกันนะครับสำหรับ Despia Despia ก็ถ้ามาก็น่าเล่นทั้งคู่เลยนะ ทั้ง Swordsoul กับ Despia นะครับ ก็เหมือน deck ที่เราเก็งกันไปเนาะว่า ก็มีโอกาสจะมาทั้ง Despia ทั้ง Swordsoul นะครับ ทีนี้การ์ดเสริมธีม Synchro อันนี้ก็เหมือนที่เราเก็งกันไว้เนาะว่า ถ้าเกิดเป็นโวสองโวสามอาจจะเป็นสาย Junk Synchron นะครับ เพราะว่าก็มีเม้นไปถามนะครับว่าพวกการ์ดใบนี้มียังนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือยังไม่ออก มันก็จะต่างกันไปนะ อย่างเช่นอันนี้ยังไม่ได้จัดทำอันนี้ตอบยังนะครับ อันนี้ตอบยังไม่ออก อันนี้ก็น่าลุ้นนะครับ ได้ลุ้นได้ลุ้น แต่ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดยังไม่ออกนี่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้แต่ลุ้นแล้วกัน เพราะว่าคำตอบคำว่ายังไม่ออกมันทำให้เรายังมีความหวังว่ามันอาจจะออกนะครับ แต่ยังไม่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นอีกอันนึงที่เป็นข่าวค่อนข้าง <laughs> ถือว่าใหญ่นะ ก็คือซุสกำลังจะมานะครับ เพราะว่ามีเม้นต์หนึ่งไปเอาอ่าไอตัวการ์ดใบนี้ไปถามนะครับว่าใบนี้มียังนะครับ แล้วแอดมินก็ตอบว่าใกล้แล้วนะครับ ซึ่งคำว่าใกล้แล้วก็แปลว่าผมคิดว่าหนึ่ง หนึ่งห้าห้าห้ากับหนึ่งห้าหกน่าจะมีซุสอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าคำว่าใกล้แล้วเนี่ย ซึ่งซุสมันดียังไงนะครับ เอฟเฟกต์บอกได้คำเดียวว่าโคตรโกงโคตรเกรียนนะครับ เอฟเฟกต์มันก็คือถ้าเกิด Monster Exceed เนี่ยทำการต่อสู้นะครับ เราสามารถคือมันจะเป็นส่วนใหญ่จะอัญเชิญมาในช่วง main phase ที่สองนะครับ ถ้าเกิด Monster Exceed ของเราทำการต่อสู้นะครับ เราสามารถใช้ Monster Exceed บนสนามหนึ่งตัว เพื่อเป็นวัตถุดิบในการเรียกใบนี้มาลงได้ อย่างเช่น เราใช้ Hope ที่มีวัตถุดิบ Exceed สองตัวตีเนี่ย เสร็จปุ๊บ พอ main phase สองเราสามารถเอา Hope มาเป็นวัตถุดิบในการเรียกใบนี้ได้ ซึ่งใบนี้ก็จะมีวัตถุดิบสามตัวนะครับ ก็คือ Hope แล้วก็วัตถุดิบของ Hope อีกสองใบรวมเป็นสามนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ของมันนะครับก็คืออ่า
นึกก่อนนะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า เอ่อ สามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออก สอง ใบนะครับ แล้วก็ส่งการ์ดทั้งหมดบนสนามยกเว้นการ์ดใบนี้ลงสุสานได้ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยสามารถใช้ได้ turn ละกี่ครั้งก็ได้นะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของมันเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดมันมีวัตถุดิบอยู่สี่ใบอย่างเงี้ย มันสามารถใช้ turn เดียวสองครั้งก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถใช้ใน chain เดียวสองครั้งก็ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมใช้วัตถุดิบมันอะสี่ตัวแล้วผมใช้ครั้งแรกปุ๊บผมจะโดน Infinite Impermanence เพื่อทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล ใน chain นั้นผมก็ถอดครั้งที่สองเพื่อทำเพื่อเป็นการแบบมันเหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดหลังจาก Infinite Impermanence ไปแล้วอะมันก็เลยทำให้ไม่ไร้ผล พอครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสร็จปุ๊บมันก็จะโดนไปทั้งสนามเลย แล้วก็ยังมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการ์ดบนสนามของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การหรือการต่อสู้เนี่ย เราสามารถเอาการ์ดจากใน deck ของเรามาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ได้ด้วย ซึ่งแค่เอฟเฟกต์มันโกงอยู่แล้ว พลังมันก็ล่อไปป้องโจมตีสามพันป้องกันสามพันโกงโกงตามไปใหญ่นะครับ แล้วก็เรียกง่ายด้วยอะถ้าเกิดใช้ใช้ monster Exceed ตีปุ๊บแล้ว พอ main phase สองเราเรียกมันเลยอะมันก็เป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าซุสมานะครับ มันจะมาในธีมอะไร ซึ่งมันก็น่าจะเป็นธีม Exceed นะครับ เพราะว่าซุสมันเป็นธีม Exceed เนาะ deck ที่ผมคิดว่าจะมาก็อาจจะเป็นไตบิเกตก็เป็นไปได้นะครับ หรือจะอาจจะเป็น ลิลิลุส pure ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าไตบิเกตทำไมถึงมีโอกาสมา คือไตบิเกตอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ค่อยเล่นไตบิเกต pure นะครับ มันส่วนใหญ่มันจะผสมไตบิเกตกับลิลิลุสหรือไม่ก็ไตไตบิเกตกับซูเดียกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไตบิเกตจะมาก็อาจจะมากับซูเดียกแล้วก็อาจจะพาซุสมาด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไตบิเกตมาก็อาจจะมากับลิลิลุสแล้วก็พาซุสมาด้วยได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นลิลิลุส pure ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนตอนพูดถึงสาย Exceed เนาะว่าลิลิลุสเนี่ยเขาอาจจะไปผสมกับตัว deck ของโฮปแล้วก็มันก็เป็นสาย Exceed อะซึ่งมันก็น่าจะเรียกตัวนี้ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นไอตัวนี้นะครับ มันรู้สึกมันจะชื่อว่า Down Nerd Magician นะครับ มันจะเป็นอีกธีมของ Magician ซึ่งผมคิดว่าถ้า Magician จะมาเพื่อเพื่อให้ซุดใบเดียวผมคิดว่าน่าจะ <laughs> น่าจะแย่นะ <laughs> แย่เลยแหละ ใบนี้มันก็เป็นใบหนึ่งที่คนนิยมใช้เพื่อเป็นทางผ่านเรียกซุสนะครับ เพราะว่าใบนี้มันก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถเอา monster level อ่า rank สอง rank สามมาเป็นวัตถุดิบในการ Exceed ให้กับการ์ดใบนี้ได้ เสร็จปุ๊บแล้วก็จะเรียกซุดมาทับใบนี้ทีหนึ่งมันจะช่วยให้วัตถุดิบของซุดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่มีสิทธิ์จะมานะ แต่ส่วนตัวผม ผมว่าน่าจะเป็นลิลิลุสไม่ก็ไตบิเกตมากกว่านะ หวังเลยนะ หวังว่าเป็นไตบิเกตเลยแล้วกัน เพราะผมก็เล่นไตบิเกตอยู่ในตัว Duel Master นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ Duel Master Master Duel <laughs> หวังว่าไตบิเกตจะมานะ หรือว่าอาจจะเป็นลิลิลุสมาก็ได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นซูดิแอกมานะ เพราะซูดิแอกไม่ค่อยมีของมาเสริมเพิ่มแล้วนะครับ น่าจะเป็นถ้าจะมากับซูดิแอกก็อาจจะเสริมกับไตบิเกตซะมากกว่านะครับ โอเค น่าจะใกล้หมด topic แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ deck ที่ขาดตลาดกำลังจะทำเพิ่มนะครับ เพราะว่าเหมือนจะมีคนไปถามในบาง deck ที่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะ แล้วแอดมินก็ไปตอบว่าตอนนี้สินค้าหมดนะครับ แต่แต่จะมาเพิ่มเติมประมาณอาทิตย์หน้า ซึ่งคำว่าอาทิตย์หน้าของแอดมินตอนที่ผมอัดเอาข้อมูลมาเนี่ย น่าจะประมาณช่วงช่วงเดียวกันกับประมาณวันที่ น่าจะประมาณวันที่ ห้าที่หกประมาณนั้นนะครับห้าที่หกกรกฎาคมนะถ้าผม กะเวลาไม่พลาดนะแถวๆนั้นแหละ <laughs> นะครับหรืออาจจะมาหลังจากผมลงคลิปไปเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าผมอัดคลิปประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะอาจจะประมาณ ไม่เกินไม่น่าเกินสิบกรกฎาคมก็น่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาแล้วครับก็ถ้าเกิดมาเพิ่มเติมก็ไปติดตามที่เพจของยูกิไทยซีดีนะครับเขาจะมีข้อมูลมาอัปเดตให้นะครับแล้วก็ topic สุดท้ายนะครับก็คือ deck ใหม่จะออกเดือนนี้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ อาทิตย์หน้านะครับซึ่งผมคาคาดการเวลาจากคำตอบอาทิตย์หน้าก็คือประมาณวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคมนะครับน่าจะมี deck ใหม่ออกมาให้เราได้ติดตามกันนะครับว่าจะเป็น deck หนึ่งห้าห้าห้า กับ หนึ่งห้าห้าหก หรือว่าจะเป็น deck หนึ่งสองเก้าศูนย์ ที่เขากลับมารีใหม่กับ หนึ่งสองสามศูนย์ นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะยืดยาวมากพอแล้วนะครับก็ถ้าสำหรับใครที่รอ deck อะไรอยู่ก็สามารถเมนพูดคุยกันได้นะครับหรือใครมีคำถามอะไรแล้วก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ผมอาจจะพูดไม่ครบหรืออาจจะพูดผิดก็สามารถเมนบอกข้างล่างได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ